Oshimhen ยิงเรียบร้อย 1-0 ครับโรเบอร์สันโค้งๆมาตรงนี้ Oshimhen 1ยิงทีเรียบร้อยครับโอ้โห Oshimhen โอ้โหลูกที่4โรเบอร์สันโค้งๆ Oshimhen พลิกแล้วยิง ดิวิชั่น2ครับผมเอาแล้วครับไปครับ ชึบชึบ D2เหมือนกัน 4-3-3 ครับ เอาละครับมาครับพร้อมลุยครับเริ่มเกมถือบอลครับ Oshimhen เควิน ซีดอฟซ้ายสุด โรเบอร์สันโค้งๆ Oshimhen โอ้ไม่ทันครับ Oshimhen เติมแล้ว เติมแล้ว Oshimhen ถึงก่อน Oshimhen ถึงแล้ว Oshimhen ยิงเรียบร้อย 1-0 ครับ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับนำไปก่อน 1-0 เขี่ยบอลครับของฝั่งตรงข้ามก่อนเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ45 ทีแรกครับ หัวใจติดสีดอฟไปทีซ้าย โค้งโค้งโรเบอร์สันโค้งโค้งมาตรงนี้ Oshimhen 1วู้ฮู้จัดไปครับ 2-0
Attendance for this match was 71,550.
Oshimhen พลิกแล้วยิงตรงนี้ชันแลบครับออกหลังได้แต่มุมครับ ได้ไหม Oshimhen ตรงนี้แล้วโขกโอ้ชนเสา ยิงทีเรียบร้อยครับโอ้โหแฮตทริก แฮตทริกอีกแล้วครับ ยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อย
No les quepa la menor duda, es la figura del partido.
เอาแล้วบูโน่หลุด ปาดเข้ากลาง Oshimhen ถึงแล้วยิงตรงนี้ติดบล็อกครับ โอ้โหไม่ได้ครับ Oshimhen
Se interpuso bien en la trayectoria.
โอ้โหนิดเดียว Oshimhen โอ้โหลูกที่4โอ้โห
A few moments later.
เขากดออกไปเลยครับ โอ้ยเนี่ย22 แต้มเอาละครับ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ